สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดี
สวัสดีค่ะน้าตู้
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้าตู้ฝันแม่นครับ FC งวดที่ผ่านมาวันที่16สิงหาคมพศ2567ครับพ่อเทือง ตรงๆเลยครับ8228ครับ
2882
ครับผม
เขาเต็มเต็ม
เขาเต็มๆเลยครับเป็น ปูพามพ่อพามเพิ่นมาบอกครับใส่ชุดขาว
โอ้
อยู่ตรงไฮตรงหน้าพุ่นนะครับมาบอก
อืม
ถือให้ FC เพิ่นเบิ่งนะครับนี่ครับนี่นี่ น้าตู้เอารับรางวัลจักหน่อยครับนะเออ แม่นครับ FC
พอพาม แม่นบ่
พ่อพามผ่าขาวพ่อผ่าขาวก็ได้ครับ
อ๋อ
เพิ่นมาเข้าฝันหน้าตู้ของเฮาครับ FC ก็ต้องมาติดตามอีก
คือว่า จับปูเลยครับผมมา
ฮะ
เป็น
จับปูเพราะว่ามันจับปูเป็นจับปูครับ
เจ้าปู เจ้าปูรักสมรักษาในบ้านเฮานี่
ครับปูตาครับ
ปูตาโอ้
โอ้ปู่ตา
ครับทำปูตา
ครับ ครับ บาทนี้งวดวันที่1กันยายนพศ2567ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันจะๆจังๆว่าซั่นครับ FC เนาะ สิเป็นแนวใดครับพ่อเทืองพ่อเทืองลองสอบถามสัมภาษณ์ลองเบิ่งครับพ่อเทืองถามน้าตู้เบิ่งหนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
นาตู้ งวดที่ผ่านมานี่82แม่นบ่
ครับผม
เป็นดอนปู่ตา
ครับ
8228
แต่ว่างวดนี่ เป็นปู่ตาคือเก่าอยู่บ่ครับผมหรือแม่น
วันนี้ฝันมาได้ไปเลาะครับ
ฝันว่าได้ไปดอก
ไปเลาะ ไปเลาะทงหน้าครับเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยเขาเล่นป่าแล้วลงป่า ไปพอต้นไม้ต้นหนึ่งต้นบักไง
เอา
มีเทวดาเป็นเทวดาครับ
ครับ
อื
ครับ
เป็นเทวดา
เนาะ
ม
สามองค์
ครับ
โตมาหยังมักลาเทวดาองค์นะ
ครับ
เพิ่นว่า
เทวดาเท่าแล้วล่ะ
เท่าแล้ว
เทวดาใส่ชุดขาวมีหยังสวมหัวนะ
มีสดา
เออ
แหลมๆแบบในหนังเลยล่ะ
แหลมแหลม
ครับ
ก็เอิ้นสดาได้เห็นหยังเราบ่เที่ยงก็บอกว่าสิ
บ้านนี้
หมวกหมวกหมวก
บ้านนี้เพิ่นมาโตมาหยังมาสั่นโอ้ยผมมาหารอเด่นมาหาเอาเด็กนี่แล้วว่าสั่น
ครับ
ผมมานะเนาะ โตสิเอาจากไหนล่ะเด็กนะว่าสั่นเฮาก็ บ่ได้บอกหรอกให้โตไปหาเอาอยู่ ตามบัตรเด้อว่าสั่น
ให้ไปหาตามวัดเอาเพิ่นคือบ่ให้โลด
เพิ่นก็ให้ไปหาเอาตามบัตรเด้อว่าสั่นมันสิมีต้นไม้มงคลแล้วว่ะ
สร้างว่าแต่บัดนี้ โอ
มันสิ้มีมงไตมงต้นไม้มงคลให้ไปหยิบเอาเลยจักสามใบขึ้นมา
หยิบเอาใบไม้นั่น
ครับ
โอ้ย
ไม่เอียงละบาทนี่ครับไปหยิบนั่นบาท
บ้านนี้ผมก็เลยไป ไปฮอดวัดวัดหนองวังครับ ออกจากว่านไปวัดวัดหนองวัง
ไปฮอด
ผมก็เลยไปหยิบเอา
ว่าไปหยิบมาอีหลีตัวนี้
ครับหยิบมาอีหลีครับนี่ละเพิ่นมา
โอ้ในความฝันนั่นเห็น
ในความฝันบ้านผม
ฝันเห็นว่าเทวดาไปเห็นเทวดาแล้วเพิ่นบอกว่าไปหยิบเอาในวัด
ครับ ครับ
ใบไม้สามใบ
ครับ
แต่ว่า นาตู้ก็เลยไปหยิบเอาอีหลีเลยเลยไป
ไปหยิบเอาอีหลีกับผมบ่ได้แน่มึงโตเลขหรอกผมไปหยิบขึ้นมาเบิ่งแล้วมันเป็นโตเลขครับ
ก็เลยไปในวัดไปหยิบเอาต้นไม้อยู่หันมาใบไม้อยู่หันมา
ครับนี่ครับ
ใบไม้
เป็นตัวไหนล่ะครับนาตู่
80ครับ
เฮ้ยให้ FC เพิ่นเบิ่งหน่อยครับ
นี่ครับนี่ใบใหม่ครับ80ครับ
เพิ่นไหนๆ
โอ้อีหลีครับท่านผู้ชม
ครับเครื่องสามใบครับ
ๆยังบ่เห็นอยู่เลยนี่
80ครับ
พอเที่ยงเบิ่งเห็นแบบชัดเจนนะครับท่านผู้ชมทั้งนอกนี่จะเห็น
โอ้ 80 80
ครับ
ชัดเจน
สี่เบิ้งนะคะในเลข8
80ครับ
ชัดเจนแห้งครับผม
80เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นดิ
เดี๋ยวนี่นะคะเลข8นะคะเนาะ
บ่มีใหม่เนาะ
8 0
เดี๋ยวๆๆขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตด้วยครับพ่อเทือง
บ่
FC นี่
โอ้ให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เลข8นี่ชัดแฮงครับ
ใบนี้ก็80คือกันครับทั้ง
โอ
สองใบ80คือกัน
้
โอ้ตัวนั้นนะคะตัวยัง
แบบ
นี่เนาะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็80คือกันครับเบิ่งคักๆครับเบิ่ง
เอ๊
ในมือ
คักๆเบิ่ง
ะ
เบิ่งเนี่ย
คักๆ
แต่ว่าใบนี้สิบ่ชัดเจนคือใบแรกนะครับผม
ใบนี้ครับจะชัดเจนครับนี่ 80
80
ห่วย
คือกันครับ80เบิดทั้งสาม
โอ้ได้มาสามใบนี่
ห่วย
อืม
ครับ
มีแต่80หมด
ครับ
อืม80 80
เทวดาเพิ่นมาให้ไปหยิบเอาใบไม้เพิ่นมา
โอ้เลข8นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นใบไม้มงคลเพิ่นมาครับ
โอ้
เดี๋ยวนี่
เทวดา
เป็นใบไม้
เอาไม่
องค์นั้น
มงคล
เบิ่งค่ะ
ครับ
อืม
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นใบแรกโอ้เห็น
ไม่เอียงล่ะครับใบต้นเอียงล่ะครับนี่
ชัดเจนแห้งไหมครับท่านผู้ชม
เขาเอิ้นไม้แง่ๆครับ
ไม่แง่แง่โอ้
ไม่แง่แง่
ครับ
ห่วยเคยได้ยินเด้อไม่แง่แง่ได้ยิน <laughs> ได้ยินในคลิปของบุญธรรมนำโชคบ่อยครั้งหนึ่งไม่แง่แง่ไม่มงคล
มันขึ้นอยู่ตามเทิงศาลาเพิ่นครับผมก็เลยไปหยิบเอามาเบิ่ง
โอ้
อืม
สิเป็นเทวดาให้ว่าให้ไปหยิบเอาผมก็เลยไปหยิบเอาเพิ่นมาบอกเพิ่นมาให้ไปเอาน้ำใบไม้มงคลเพิ่นมา
เอาให้
อืมไม้แง่แง่นี่ก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ
ครับ
จะใบแรกนั่นจะชัด
ครับ เพิ่
นี่
เนาะค่ะเนาะ
นมาบ่ต้องเรียกเพิ่นว่าถ้าไปหยิบเอาโลดหยิบออกมาสิเห็นตัวเลขหรอกเทวดาเพิ่นว่า
ครับผม โอ้ตอนหยิบนั่น
อืม
อิหยังก็น่ะตุ้ยบ่
หน้า
น้าตู้น้า
นา
ตู้
ตู้ครับ
ตู้นี่ก็บ่ได้เบิ่งใบไม้ก่อนแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวมันครับพ่อเทือง
บ่ได้เบิ่งครับมันอยู่หกครับใบไม้ตัวนี้
มีจับมาเลย
ครับจับมาเลยมันอยู่หก
อ๋อ
เบิ่งไว้นี่
จับมาเลยก็มาเห็นเฮาเอามาแล้วเฮาจังมาสังเกตเบิ่ง
ครับ ครับ
แม่นอีหลีครับท่านผู้
ให้
80 ครับ
ชม
ให้ FC เบิ่งสามตัวไปนำเนาะบัดหาเห็นสามตัวครับ
อืม แม่น จะว่าเร่งให้โดนๆนั่นแหละจะว่าให้ FC เบิ่งก่อนนะหาเห็นสามตัว
บ้านนี้เทวดาองค์หนึ่งนั่นองค์พุทธเฒ่าเพิ่นก็บอกอยู่ได้เพิ่น
ครับ
ครับ
บอกสองตัวอยู่ได้
โอ้มันบอกสองตัว
บอกอีก
เพิ่นก็บอกสองตัวอีกอยู่ได้
บอกน้ำให้ไป
ห่วย
ใบใหม่น้ำ
เพิ่นก็ว่า52
อืม
35 352นะ
352
352
อ๋อ
352โมเมนต์สองตัวแล้วสามตัวชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้
สามตัวนะครับ
ครับ
ชมเนาะ
ครับ ครับ
35280หรือว่า08
ครับนี่จะเป็นสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับแมน
อืม
โอ้เทวดาองค์เฒ่าๆเพิ่นบอก352
ครับ
352แอดมินจดไว้เลยครับ
ก็ซ้ำว่าได้ทั้งสามตัวสองตัวเนาะบ่แอมเนาะอันหนึง
ครับ เทวดาเทวดากับสามองค์
แม่นเทวดาก็สามองค์แม่น
ใส่380นำก็ได้
บ้านเพิ่นก็พาไปได้เพิ่นก็โตได้เบิดแล้วบ่ใบใหม่เพิ่นบ้านนะ
จับใส่ ครับ
ครับ
ถ้าได้เบิดละ ให้โตโชคดีเด้อให้โตถือเด้อเฮาสิ กลับได้บาทก็แวบเข้าในต้นไม้นี่ต้นไม้บักใหญ่ต้นไม้
ครับ โอ
โอ้
ต้นไม้จันทร์
้
ต้นไม้จันใหญ่เลย
ครับ
โอ้ต้นจันทร์พุ่น
ครับ
โอ้ยแต่ไม้มงคลไม้มงคลแล้วครับไม้จันทร์
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ สุดยอด น้าตู้จักปีล่ะครับตอนนี้
47ครับ
อายุ47ปีเนาะครับ
47 ปีครับผมนาตู่เพิ่นอายุ47
ครับ
ปี เดี๋ยวพอเที่ยงจะทวนความฝันของนาตู่ให้ฟังจักหน่อยเนาะ FC ฟังแล้วอาจจะสับสนจักหน่อยเนาะนาตู่เพิ่นย่างเข้าไปเล่นในป่าครับผมไปเห็นเทวดาสามองค์ เห็นเทวดาสามองค์เทวดาได้ถามว่ามาหยังล่ะนาตู่เลยว่ามาหาขอโชคขอลาภแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าที่แรกเพิ่นบ่ทันให้เด้เพิ่นว่าให้มึงไปเอาตัวเลขไปเอาอยู่ในวัดพุ่นไปไม้นั่นว่าซั่นจับขึ้นมาโลดเป็นไม้มงคล
47มานะ
แล้วหลังจากนั้นมาเพิ่นก็จังบอกสามตัวเนาะ
ครับ
บอกสามตัวเป็น352
ครับ
ล่ะตื่นขึ้นมาน้าตู้ก็เลยไปอีหลีครับผมไปในวัด อันตอนไปในวัดนี่ไปจริงๆครับผมบ่แม่นความฝัน ไปได้ใบไม้มาสามใบ ปรากฏว่าหยิบขึ้นมาแล้วมาฮอดบ้านมาเบิ่งเห็นเป็นเลขอีหลีครับท่านผู้ชม นี่ครับผม
8008ครับ
8008 นี่ ส่วนเทวดาองค์เฒ่าๆคนบอกนั่นก็คือ352เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขในใบไม้มงคลที่เทวดาบอกให้นาตู้ไปจับเอาอยู่ในวัด ได้เป็น 8008 ครับผม
ครับผม
โอ้ตอนเอามาก็บ่เห็นบ่ได้เบิ่งได้หยังเลย
ครับ
บัดหามาฮอดเฮือนน่ะจะค่อยเบิ่ง
ครับมันอยู่หกครับอยู่หกโคกผมก็เลย
โอ้
เด็ดเอามาเลยครับเพิ่นมาให้ครับไปเด็ด
มันอยู่แบบว่าต้นไม้ขึ้นนำกันได้หลายวันซะ
ครับ
น้าตู้ก็เลยล่วงว่าอันนี้ว่าต้นนี้หยังก็แย่ๆ
ครับ
เป็นไม้มงคลก็เลยเดมือเข้าไปเอาเลย
ครับ
อ๋อ
เลยมาเบิ่งน่ะมาเบิ่งห้อย80ตัวนี่8008ตัว
เออก็แสดงว่าเฮาพอได้เห็นเนาะตอนเฮาไปหยิบเอาเนาะเพราะว่ามันใบไม้ต้นไม้มันหลายเนาะ
ครับ
คล้ายๆเป็นการเสี่ยงเนาะแต่ว่าจับมาเห็นอีหลีครับท่านผู้ชมมาได้อีหลีเป็น
ครับ
0880
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าตู้ค่ะท่านผู้ชม เทวดามาบอก352 352เลขนี้ใบใหม่นั่น8080ค่ะท่านผู้ชมถ้าตีเอานำความฝันเทวดาสามองค์ใบใหม่80กับ380อายุของน้าตู้ก็อายุ47ปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกันน้าตู้เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ